สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube เหมียวลักขณาสุภูสุคนนะจ๊ะเด้อมื้อนี้สิพาพี่น้องมากินข้าวกับ
แนวกินหายาก
อ๋อฮวกพี่น้องฮวกก็เป็นฮวกอย่างหวกอึ่ง
ฮวกอึ่งฮวกกบก็มีหั่น
ฮวกกบก็มีฮวกอึ่งนะคะพี่น้อง
มีฮวกกบน้อยหนึ่ง
แต่ว่ามื้อนี้บ่แม่นกินอย่างเดียวเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปสอนพร้อมไปสอน
เพราะว่า
สอนเบิ่งว่ามันได้หลายมันได้หลายอยู่เด้เนี่ย นี่คืออันนี้คือแบ่งมาได้เนี่ย
หลายอันนี้แบ่งแบ่งมา
แบ่งมากินซื่อเด้
ฮวกนี่แม่ไปสอน สองเที่ยรอบสองนี่นี่
เด้อ
อืม
บ้านรอบแรกที่ได้หลายไปเลยมั้ย
รอบแรกก็ได้เครื่องถังพอละ
ป้า วันนี้เขาจะไปสอนพี่น้อง สอนมา
ก็สิไหว้เนี่ยเหรอ ต้องเขามา
อัดช่องฟีดไว้ เขาจะใส่มือหยุมกันเลย
มันจะไหนกินข้าวเจ้ากับอ้อฮวกนี่นะ
มา อืม
ครับ พี่น้อง
เอาสอนมาก็ไม่อยากให้หยุม เดี๋ยวจะกินก่อนแล้วเขาจะสิไปสอนที่หลังพี่น้อง
มันสิเข้ากันบ่ล่ะกินข้าวเจ้ากับอ้อฮวก
ก็ตอนแรกก็ว่าจะกินข้าวเหนียวหั่นละ
เนื่องจากหมอบ่ให้กินข้าวเหนียว ต้องกินข้าวเจ้า
แซ่บเยอะพี่น้อง แต่หลายคนก็สิยื้ออยู่ได้เมนูนี่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อื
ตะกี้ก็ไปกินด้วยกันเป็นแต่ว่ามักไปสอนนี่คือแต่ว่าแห่งบ่ค่อยกิน
ม ฮวกฮวกอึ่งพี่น้อง
เป็นตัวแล้วก็มีบ่นี่
เป็นตัวอ๋อ อันนี้ล่ะที่อึ่งที่ไปไต่รอบนั้นอึ่งอึ่ง
แม่นบ่บ่แม่นอึ่งน้ำบานเฮานี่ <laughs> บ่แม่นอึ่งน้ำอึ่งน้ำมาน้ำลานเฮานี่
อึ่งบักแดง บ่มันมันบ่อยู่นำกันเด้
เด้อ
อือ เข้ากันบ่
หอม ห้องห้องห้อง
เข้ากันบักคักเลย
อืม
ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองกินเบิ่งเด้ออ้อฮวกกับข้าวเจ้า
เขาเจ้า
ส่วนผู้ข้าก็สิกินข้าวเหนียวนั่น
เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีการสอนกันพี่น้อง
อืมเดี๋ยวกินเบิ่งก่อนเดี๋ยวชิมซะก่อนว่ารสชาติฮวกอึ่งนี่มันสิ มันสิมันเด้อ
นัว
มันสิมีความมันความนัวอยู่ในตัวมัน เพราะว่าคนบ่ค่อยกินว่ามัน
เป็นอึ่ง
มันหลายมันเป็นเอเลียมันเป็นจั่งลางคนก็ขี้เดียดเนาะ คนก็เลยบ่ค่อยนิยมกิน
เป็นข้าวออใช่บักพริก
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็กินหมดแล้ววะ บ่มีว่าบ่มีผู้เรียกดอก
อืม ปัญหาก็คือสอนมาแล้วมันขี้คร้านใส่มันไม่ได้ใส่ขีดออกมา
เขา เอาน้ำร้อนลวกเลย
อืม
เบิ่ง นี่ว่าใส่ เป็นยอดบักอือ บักพริกผักอีตู่ตะไคร้ นี่แหละครับโอ้
ทำไมคือว่าอยู่นี่มีเปิดบ่ เจ้าของเพิ่นบ่
บ่แล้วพ่อเลยเนาะ เป็นผู้ไปไต่อึ่งบ่
เอาไปให้
หม้องใดมีอึ่งฮ้องคือมันต้องมีฮวก
เจ้าของเพิ่นหูบ่
บ่
<laughs> กินไปเลยมาจ้ะ
กินแล้วไหม บ่จะหาจั่งใดหม้องใดเคยไปใจอึ่งมันสิมีฮวกเหมือนโคกสำเลก็สิหลายหม้องหม้องเราไปสอนรอบนั้น
เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปยังมา ขนาดเต็นถ่ายคลิปแตหมู่บ้านเนาะเดี๋ยวว่ามันจังสิได้หลายอันนี้ก็สิได้ บ่
ว่านก็บ่ว่า คิดบ่พ้อมีแต่สิเอาอย่างเดียวว่านสองหน่วยพุ่นเดะน่ะ
เราก็ไม่ได้กินคำเดียวตัว
ที่ว่านสิกิน
มันเผ็ดกินไม่ได้เดี๋ยวออกพันท้อง
เอาบ่จงไว้ถ่ายบิวตี้ติ
มันหากินทำไมหรอ
ลงไว้มันก็บ่กินหรอกมันกินบ่
ผู้สองและสามผิดวันหนึ่ง
หืม
สามด้วย
คือ อืมแซ่บครับพี่น้องเอ้ย
ส่วนน้ำส่วนน้ำ
แซ่บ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 
คันมีแมงดาหน่อยสิแซ่บเนาะ
อืม
เดี๋ยวไอ้บิวออกมาเดี๋ยวเข้าไป
เดี๋ยวเราไปเฮ็ดคลิป
สอนเบิ่ง
สิไปเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วไปสอนน้องเบิ่งว่ามันสิได้บ่ นะครับ อันนี้เป็นคลิป เฮ็ดแล้วกินให้พี่น้องเบิ่งซื่อ ว่าของมื้อนี้มันกินได้ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง
ติดตามคลิปหน้าได้อสันเด้อ
ติดตามต่อคลิปหน้า สวัสดีครับ